ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoroNewGen นะคะ และขอสวัสดีชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ค่ะก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนเลยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ไม่สามารถปล่อยคลิปได้ครบทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ขาดไป สี่ ราศี เนื่องจากมีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ คือมีอาการป่วยเนาะ ต้องขออภัยเป็นอย่างมากเลยค่ะ และใน สี่ ราศีที่ขาดหายไป เราได้ทำชดเชยให้แล้วในเดือนนี้ ได้ปล่อยไปก่อนเป็นราศีแรกๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างในเดือนเมษายนนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวงกลมที่เห็นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ คือการที่เราจำลอง เอ่อ จักรวาลบนท้องฟ้าลงมาอยู่บนหน้ากระดานนะคะ เพื่อให้เห็นภาพว่าบนจักรวาลของเรามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง ในจักรวาลของเราจะมีวิถีวงโคจรของดวงดาวเป็นวงกลมนะคะ จากที่เราเห็นตารางตรงหน้านี้ก็คือเอ่อดวงดาวทุกดวงเราจะจำลองเป็นตัวเลขตัวเลขไทยนะคะ แล้วก็จะมีการเดินทวนเข็มนาฬิกานะคะ นี่คือวิถีของการเดินของดวงดาว และในจักรวาลของเราจะถูกแบ่งออกเป็น สิบสอง ส่วนด้วยกัน ซึ่ง สิบสอง ส่วนนี้แต่ละตำแหน่งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าราศี แต่ละราศีที่ดวงดาวเดินทางเคลื่อนย้ายไปเนี่ยจะมีผลต่อชะตาชีวิตของพวกเราชาวโลกทุกคนอย่างไรกันบ้าง มาดูกันนะคะ สำหรับท่านใดก็ตามที่รับทราบมาว่าตัวเองราศีอะไรก็ตาม ขอให้ระลึกไว้เสมอนะคะว่าลัคนากับราศีมีความแตกต่างกัน ถ้าหากท่านไม่ทราบเวลาเกิด ก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับการทำความเข้าใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วลัคนามาจากการคำนวณด้วยเวลาเกิดหรือเวลาตกฟาก ต้องมีการคำนวณก่อนนะคะว่าท่านเกิดลัคนาอะไร และถ้ามีการคำนวณแล้วท่านสามารถมาฟังคลิปนี้ได้ว่าลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไร ค่ะ เรามาดูกันค่ะต้นเดือนเลยนะคะ วันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวดวงแรกที่มีการขยับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเลยก็คือดาวพระศุกร์แทนด้วยเลขหกไทย สัญลักษณ์เลขหกนะคะ มีสีฟ้า ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพระศุกร์เนี่ยได้อยู่ในภพเรือนของกัมมะหรือราศีมังกรอยู่ควบคู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่ไม่ถูกกันมาก่อนหน้านี้ทำให้ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษน่าจะมีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องในเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะคะ แต่พอมาในเดือนเมษายนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งต้นเดือนเลยนะคะดาวพระศุกร์เองได้ยกย้ายคลายออกมาแล้วนะคะทำให้ปัญหาทั้งเรื่องการเงินและการงานเนี่ยเริ่มคลี่คลายลงแล้ว และยกย้ายเข้าสู่ในภพของลาภะเลยนะคะ คือโชคลาภก็ต้องบอกว่าจุดพลุเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจะมีโชคลาภหรือเงินทองต่างๆเนี่ย เข้ามาหาชาวลัคนาราศีเมษ เนื่องจากดาวพระศุกร์เดิมเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกดุมภะก็คือเจ้าเรือนทางด้านการเงิน การเงินวิ่งเข้าหาลาภะนั่นแปลว่าเงินต่อเงินนะคะ ยิ่งยิ่งทำให้ท่านได้รับโชคลาภทางการเงินมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ และในขณะเดียวกันวันที่เจ็ดเมษายนดาวพระอังคาร แทนด้วยสัญลักษณ์เลขสามไทยมีสีชมพูนะคะ ซึ่งเป็นดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษด้วย ก่อนหน้านี้สถิตอยู่ในราศีมังกรมาก่อน ก็อาจจะมีความอึดอัดคับใจในเรื่องของการงาน บางทีมีการทำงานได้โดดเด่นก็จริง แต่ก็มีเรื่องให้ต้องเอ่อขัดแย้งกันบ้างในที่ทำงาน หรือหรือได้เงินแต่ก็ต้องเก็บไม่อยู่หรือต้องปล่อยไปแบบนั้นนะคะ ทีนี้พอมาถึงเดือนนี้เดือนเมษายน ดาวพระอังคารเองเดินเข้าไปในภพของลาภะประกบคู่กับดาวพระศุกร์แบบนี้อีก ยิ่งทำให้ตัวตนของท่านชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสได้เอ่อได้ทั้งเงินได้ทั้งโชคลาภแล้วก็ทำให้ตัวท่านมีพลังมากขึ้นด้วยนะคะและสังเกตนะคะว่าที่เจ้าเรือนลาภะเนี่ยก็คือดาวพระราหู พระราหูเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆ ในขณะเดียวกัน ตัวตนของราศีเมษก็คือดาวเจ้าเรือนพระอังคารก็มาอยู่ในบ้านของพระราหูอีก ดาวสลับเรือนแบบนี้นั่นแปลว่าทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีโชคมากๆในเดือนเมษายนนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่พระราหูซึ่งถือว่าเป็นเอ่อเงาของโลกไม่ใช่ดวงดาวนะคะ ท่านมีความสำคัญมากๆต่อการยกย้ายเข้าชาวราศีเมษในครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นมา พระราหูแทนด้วยสัญลักษณ์ไทยเลขแปด มีสีเทาดำมาทับ ลัคนาราศีเมษ จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ไปเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบแปด เดือนด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง หนึ่ง ปีครึ่งจากนี้ไปชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีผลกับตัวท่านโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าพระราหูมาทับที่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวท่านคือ หนึ่ง บุคลิก อารมณ์นิสัย บุคลิกต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะอ้วนขึ้นเป็นไปได้สูง เพราะว่าพระราหูเนี่ยตามเทวกำเนิดตามตำนานเนี่ยท่านเนี่ยก็จะมีรูปร่างอ้วนกินเก่ง อารมณ์ดีรักสนุกสนาน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีความบันเทิง มีความสนุกสนาน รักที่จะกินรักที่จะสนุก แต่ในขณะเดียวกันมีความเป็นธาตุลม เพราะฉะนั้นอาการเปลี่ยนทางอารมณ์ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมนิสัยอารมณ์ของตัวเองในช่วงหนึ่งปีครึ่งนี้ด้วยนะคะ แต่พระราหูเองก็ยังมาให้คุณกับชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะคะ โดยเฉพาะท่านใดก็ตามที่ทำงานทางด้านการบันเทิงสื่อออนไลน์หรือการค้าต่างประเทศ หรือแม้แต่การลงทุนเป็นนักเล่นหุ้นต่างๆเหล่านี้ ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกโฉลกกับพระราหูมากๆ เพราะพระราหูชอบในเรื่องเหล่านี้มากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยง ในขณะที่ท่านทำงานทางด้านเกี่ยวกับการเดินทาง ขนส่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะในวันที่ แปด เมษายนก็จะมีการยกย้ายใหญ่ของดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ก็คือดาวพระพฤหัส ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลขห้าไทยมีสีส้ม ท่านจะยกย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน เป็นภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีเมษ ท่านจะเข้ามาในตำแหน่งนี้และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในทางโหราศาสตร์ไทยด้วย ยิ่งทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของวินาศ แบบนี้ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ แต่จะหมายถึงในเรื่องของใครก็ตามที่ทำงานทางด้านการขนส่งหรือแดนไกลท่านจะรุ่งเรืองมากๆ รวมถึงใครก็ตามที่ทำงานทางด้านสื่อออนไลน์ทางด้านความเร้นลับต่างๆ ก็จะยิ่งโดดเด่นเข้าไปอีก แต่ในขณะที่ท่านใดก็ตามที่กำลังคิดว่าจะโยกย้ายหรือย้ายที่อยู่ ก็จะไปโยกย้ายแล้วจะทำให้ไปมั่นคงอยู่แดนไกลด้วยเช่นกัน ก็จะทำให้ได้ ได้บ้านได้ที่อยู่อยู่แดนไกล และมีความมั่นคงตั้งรกรากอยู่แดนไกล และในขณะที่ท่านใดก็ตามกำลังจะขอสินเชื่อ ท่านก็จะได้สินเชื่อ เพราะว่าในเรื่องของวินาศก็หมายถึงการมีสินเชื่อมีภาระก้อนโตเกิดขึ้นด้วย แต่จะเป็นภาระที่ทำให้ท่านเกิดการตั้งตัวตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในชีวิตของท่านจากนี้ไปนะคะ และให้สังเกตนะคะว่าในเดือนเมษายนนี้ ดาวพระอาทิตย์ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะยังคงอยู่ในภพวินาศประกบคู่กับดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าเป็นคู่มิตรที่ทำให้ยิ่งเกิดส่งผลในด้านดีในเรื่องของปุตตะนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนของภพเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงลูกบุตรหลานบริวารของท่านที่อยู่ในการดูแลของท่านนะคะ มาประกบคู่กันกับดาวพฤหัสในภพเรือนวินาศแบบนี้ นั่นแปลว่าบุตรหลานของท่านอาจจะมีการยกย้ายไปตั้งรกรากอยู่แดนไกลด้วยนะคะจะเป็นการห่างเหินที่ทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตของพวกเขาด้วยนะคะ และรวมถึงตัวท่านเองก็ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ และในวันที่ สี่ เมษายนจะมีดาวพระพุธแทนด้วยสัญลักษณ์เลขสี่ไทย ซึ่งมีสีเขียว ดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของภพเรือนสหัชชะ และเป็นเจ้าเรือนของภพเรือนอริ จะเดินทางเข้าทับตัวท่าน ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์และคำพูดของชาวลัคนาราศีเมษที่ตัวท่านเองอาจจะมีกระทบกระทั่ง หรืออาจจะมีพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเพื่อนฝูงผู้ใกล้ชิดกัน ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านมีทั้งพระราหูและพระพุธเองก็อยู่ในเรือนของพระอังคารทำให้ท่านมีความกล้าในการพูด และอาจจะเป็นคำพูดที่ดูร้ายแรงโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจนะคะ ค่ะนี่เป็นส่วนของการดูดวงวิเคราะห์ด้วยโหราศาสตร์ไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินเพิ่มเติมเพื่อเจาะดูรายละเอียดในเรื่องของการเงินการงานและความรักกันนะคะ ค่ะมาดูกันที่การเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนเมษายนนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาสวยมากๆเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเดือนนี้เป็นเดือนที่พลังบุญและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาคุ้มครองอยู่ดูแลใกล้ชิดกับท่านและให้พลังในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันจากเรื่องของการเงินก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาแห่งความร่ำรวยเลยนะคะ เพราะว่าไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาในลักษณะของโชคลาภไม่ว่าจะมาจากการเสี่ยงหรือมีผู้ใหญ่หยิบยื่นให้จะมาถึงตัวท่านมาจากโชคลาภก้อนโต แล้วก็มาจากการหยิบยื่นให้ก้อนโตด้วยเช่นกันนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ น่าจะเป็นเดือนที่สุดปังของท่านอีกเดือนหนึ่งของปีนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีเมษไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไร หรือตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรก็ตาม งานที่ท่านทำอยู่ณเวลานี้มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่หรือวางแผนควบคุมอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็มีอีกเรื่องนึงที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือ ในเรื่องของอุปสรรคทางด้านคำพูดของตัวท่านเอง ขอให้ระมัดระวังในระหว่างการทำงานในระหว่างการเจรจากับเพื่อนร่วมทีมด้วย ท่านจะได้รับการ ทำงานจากเพื่อนร่วมทีม support เป็นอย่างดี แต่คำพูดของท่านขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ค่ะ และต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้สำหรับท่านใดที่ยังโสดอยู่ ท่านจะมีความรักเข้ามานะคะ แต่ความรักที่เข้ามาจะเป็นความรักที่มีความแตกต่างกันทางด้านอายุ ต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นคนแก่หรืออายุมากกว่า หรือมีความคิดที่แก่กว่าท่านมากๆเลยนะคะ แต่โอกาสเป็นไปได้ว่าท่านจะได้คนแก่ซะมากกว่าค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่แล้วต้องบอกว่าเดือนนี้ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อความเครียดความอึดอัดใจต่อกันด้วยนะคะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของตัวท่านเองนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนเมษายน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามช่อง HoroNewGen ก็ย่างเข้าเดือนเมษายนแล้วนะคะ ช่วงอากาศร้อนขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ